สวัสดีครับหมูทดลองครับผมวันนี้นะครับพอดีว่ามีของส่งมาก็คือดึงได้รับของเมื่อวานนะครับเดี๋ยวจะมาแกะกล่องแต่ว่าน่าจะรู้แล้วนะครับดูจาก title แล้วก็ thumbnail นะครับว่ามันคืออะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะแล้วแกะดูแล้ว <laughs> สีแดงนะครับสีแดงแทนแทนแทน จาก PLEXTONE นะครับผมเป็น Gaming Headset G800 ครับผม เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเปลี่ยน นี่ลงมาหน่อยนึง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะครับผมอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้มือถือเดี๋ยวรายละเอียดผมอาจจะเขียนตรงไหนสักแห่งนะครับ เป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับผม เขาบอกว่า เบาที่สุดนะ เป็นแบบนี้นะครับผมตืดเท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  พอดีว่าตอนน่าจะไปรษณีย์นะครับส่งของมาเนี่ยคือกล่อง มันบุบแล้วนะครับบุบไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอ๋อซิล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 โอ้ใหญ่เหมือนกันนะครับใหญ่เหมือนกันอันนี้เอาออกนะครับซิลสีดำนะครับมันจะมีสีทังสเตน จะมีสีทังสเตนสีอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็มี gold แล้วก็มี black วงเล็บ gray นะครับอันนี้น่าจะเป็น black วงเล็บ gray นะครับแต่ว่าสีมันจะตัดนะกับสีดำนะครับเป็นสีส้มนะครับสวยมากนะครับสวยมากแล้วก็ มันเป็นพลาสติกเหรอครับแต่ว่า ความสัมผัส ตรงนี้รู้สึกดีนะครับไม่เหมือนก้องแก๊งอ่ะนึกออกปะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า matte ใช่ไหมครับมันจะไม่เงานะครับจะเป็น matte นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะนิ่มๆนี่นิ่มมากนิ่มมากนะครับนิ่มมากแล้วก็มีไมค์ตรงนี้นะครับเป็น headset แล้วก็มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนประกอบด้วยละกันนะครับผมก็จะมีคู่มือ QC Pass แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปก็คืออันนี้ นะครับเป็นอุปกรณ์ต่อเดี๋ยวผมเรียงอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายจากข้างบนเราให้ดูละกัน นี่นะครับอุปกรณ์ที่มาในกล่องทั้งหมดนะครับ อันนี้คือสายต่อนะครับเป็นหัว2หัวก็คือไมค์กับ headphone ตรงนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกว่าอันนี้คือไมค์นะอันนี้คือ headphone นะครับอันนี้โอเคเยี่ยมครับแล้วก็เป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้นะครับก็ต่อกับสายตัวนี้ สายค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนาเหรอโอ้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นถักนะถักไว้อะครับผมสายโอ้เยี่ยมครับเยี่ยม มันจะพันกันยากนะครับอันนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ ดีครับดีสัมผัสดีนะครับแล้วก็ยาวพอสมควรนะครับอันนี้ ยาว90เซน190มิลก็คือ19เซนนะครับสายตัวนี้นะครับก็คือยาวพอสมควรเลยแหละ นะ เวลาสวมใส่โอ้ คือผมยังไม่ได้ต่ออะไรเลยนะ แต่ถ้าผมใส่ปุ๊บเนี่ยแบบ ตัดเสียงได้พอสมควรนะครับ ดีครับคือตัดเสียงภายนอกได้ดีพอสมควรเลยนะครับมันจะฟิตคือมันจะปิดหูเลยอ่ะเนี่ย ครับผมจะไม่ค่อยได้ยิน เนี่ยครับเสียงพัดลมเสียงตัวเองก็จะไม่ค่อยได้ยินนะครับได้ยินอยู่แต่ว่า ก็โอเคนะครับนั่นหมายความว่า เสียงก็จะไม่รั่วออกไปด้วยถูกไหมถ้าเราคิดกลับกันนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันฟิตดีครับฟิต โอเค อันนี้ก็คือนะครับให้มันขยายได้แต่ว่าสำหรับผมนี่ก็คือถือว่า มันก็โอเคแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าคนหัวเล็กๆหน่อยเนี่ยอาจจะหลวมนะผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าผมเป็นคนหัวโตมาก <laughs> หัวแม่งใหญ่มาก <laughs> พับเพิบอะไรอย่างนี้ได้ไหม พับเพิบไม่ได้นะครับน่าจะไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันดูครับผมจะลอง iPhone นี่ดูครับ เสียงเบสมันจะแบบทุ้มๆแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับแบบว่าเอ้ยแบบโอ้โหแม่ง เสียงมันจะแบบ balance เสียงต่ำอะครับดีมากนะครับอันนี้คือมันชัดอะมันไม่ใช่แบบทุ้มแล้วก็แบบไม่ได้ยินเสียง แบบละเอียดเลยแต่ว่าอันนี้แบบเสียงแบบโอเคเลยอะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง ผมอาจจะเสียงดังนะครับเวลาผมฟังเพลงอยู่เนี่ยผมจะไม่ได้ยินเสียงผมเอง <laughs> เดี๋ยวผมจะลอง One OK Rock นะครับ ลองดูครับ จริงด้วยครับเสียงมัน ออกแบบเบสมันจะหนักๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้ยินเลยนะครับ คือลายเบสนี่ผมได้ยินชัดมากเลยอ่ะแบบคือผมจะได้ยินว่า เบสมันเดินยังไงเลยอ่ะคือมันชัดมากอ่ะครับ โอ้ดีครับ แล้วก็balance high ก็ดีนะครับ ไม่ได้แหลมมากเกินไปนะครับ ดีครับเยี่ยมเลยครับ โอเคเลยครับ ถ้าได้เล่นเกมนะครับ อันนี้คงมันนะครับ เสียงปืนเสียงอะไรเงี้ยน่าจะดีนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียงแบบ ดังที่สุดใน iPhone นะ แล้วลองดูว่า น้องๆจะได้ยินผมฟังอยู่หรือเปล่านะครับ น่าจะรู้แหละ แต่แบบอาจจะความมันจะเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบ ดังสุดๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินหรือเปล่านะ นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวลองให้ดูฟัง อย่างเงี้ยประมาณนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบใหม่ Voice Memo มีเปล่าวะเครื่องนี้ เดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงดูนะครับ โอเค ผมอัดดูแล้วนะครับ คือ มาผมเข้าไปในนี้นะครับ ลองฟังดูนะครับ มาแบบไหน ผมยังไม่ได้ลองนะ โอเคครับ วันรุ่งขึ้นครับ คือน้องๆได้เห็นไปแล้วนะครับ ภาพที่ผมอัดเสียง พอดีว่ามันมีเสียงรบกวน ก็คือตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็เลยลองติดต่อไปที่ PLEXTONE นะครับ ที่ผมติดต่ออยู่ ก็เขาก็ตอบมานะครับว่าคืออันนี้สำคัญนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ iOS และ Mac นะครับ ยังไม่ support ยิ่ง iOS นี่คือยังไม่ได้ support นะครับ Mac ถ้าเราใช้ connector เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค ถ้าเป็น Mac นะครับ ถ้าเราเสียบคืออย่าง MacBook อะไรเงี้ย เสียบอย่างนี้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องต่อครับ ต่อแล้วก็เป็นแบบนี้ ก็คือน่าจะโน้ตบุ๊กน่าจะหมดสิทธิ์เลยนะครับ น่าจะเป็นพวก Desktop iMac อะไรเงี้ยนะครับ น่าจะได้นะครับ ก็คือ Phone in แล้วก็ Mic in อย่างเงี้ยน่าจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้อย่าง MacBook Air ผม ใช้ไม่ได้ครับ นะครับ แล้วก็iOS ไม่ได้ support นะครับผม นอกนั้นนะครับ ผมยังไม่ได้ลอง แต่น้องทาง PLEXTONE เขาบอกมาว่า Android โอเค ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ Windows ไม่มีปัญหานะครับ Xbox PlayStation 4 แล้วก็ Switch โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมี Windows อยู่นะครับ ก็เลยจะลองทดสอบกับ Windows ก็คือผมทดสอบไปแล้วแหละ แต่ว่าน้องๆยังไม่ได้เห็นนะ ก็คือมัน work นะครับ ใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมจะต่อแบบนี้ จึงแล้วก็ ต่อ mic in กับ phone นะครับ headphone นะครับ อย่างเงี้ยโอเค ใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ test เสียงด้วยอะไรด้วยนะครับผม โอเค โอเคนะครับ อันนี้คือ Windows นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ ใส่ไมค์ อันนี้ไมค์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น phone เป็นสีเขียวเนาะ ใส่เข้าไป โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับ ผมเรียก voice อาจจะไม่เห็นหน้าจอชัดเจนเนาะ โทษทีนะครับ ถ้าไม่เห็นนะครับ ผมได้เรียกแอปมานะครับ เป็น voice recorder ของ Windows นะครับ มีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ เลือกตรงนี้ได้นะครับ เป็นmic in โอเค อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะอัดได้เลยนะครับ แล้วก็เสียงก็จะได้ยินจาก headphone นะครับ ก็คือหูฟังนะครับผม โอเคแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอัดดูนะครับ
อันนี้คือเสียงจากไมค์ของ PLEXTONE นะครับผม G800 นะครับ ใช่ไหม G800 อันนี้คือเสียงจาก G800 นะครับผมได้ยินชัดเจนไหมครับ อาจจะ ถ้าเทียบกับ <laughs> กล้องนะ ไมค์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย กล้องเนี้ยครับ อาจจะเสียงมันจะแตกต่างกัน แต่ว่าอันนี้คือวิดีโอไงสำหรับวิดีโอไงนะครับ อันนี้คือสำหรับวิดีโอไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องเหมือนกับว่าเราคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ หรือว่าเราต้อง casting ด้วยนะครับ อันนี้ผม เดี๋ยวผมลอง เอางี้แล้วกัน จะได้ดูง่ายๆ ตอนนี้ยังอัดเสียงอยู่นะครับผม ก็ใช้ไมค์นี้อัดเสียงอยู่ เดี๋ยวผมลองเอาไปใกล้ๆดูนะครับ โอเคไหม อย่างนี้ครับ อันนี้คือใกล้สุดแล้ว อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ ลมมันพัดอยู่นะครับ มันมี2ตัวก็คือตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวใต้โต๊ะนะครับ อีกตัวนึง <laughs> มันก็เลย อาจจะได้ยินเสียง อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าหรือว่าอาจจะลมตีหน่อยนะครับ ตีไมค์อยู่นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือเสียงไมค์นะครับ เสียงจากไมค์ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมแต่มันก็เท่ดีนะ เนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองฟังดูก่อนนะครับ
โอเค กลับมาเป็นเสียงของกล้องแล้วนะ เดี๋ยวผมลองขอ test ฟังก่อนนะครับ ผมพูดไปประมาณ1นาที โอเคครับ เสียงใช้ได้นะ ผมว่านะ แต่ต้องปรับ ผมว่าต้องไปปรับหน่อยนะครับหน้าเสียงที่ได้ยินจากวิดีโอนี้นะครับ อาจจะปรับ volume นิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงมันค่อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับ คุณลูก้านะครับจาก PLEXTONE นะครับ ที่ติดต่อมานะครับ แล้วก็ส่งของมาให้ผม รีวิวนะครับผมก็เป็นหูฟังที่ใช้ได้พอสมควรแต่ว่า นิดนึงครับ <laughs> นิดนึง อันนี้คือเสริมนิดนึงก็คือ เวลาหน้าร้อนเนี่ยนะครับ เวลาหน้าร้อนอย่างตอนนี้ณวันนี้นะครับ ถ้าใส่นะครับ มันร้อนมากครับ <laughs> มันจะแฉะตรงนี้ ก็โอเคนะครับ แล้วก็ผมชอบสีมากนะครับ แล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรนะ สัมผัสแล้วรู้สึกดีอะนะครับ แล้วก็สวยดีไซน์เขาสวยมากนะครับ เสียงก็โอเคเลยนะครับ วันนี้รีวิวเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพิ่มเติมอะไรยังไง ก็เดี๋ยวผมอาจจะทำเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หูฟัง Gaming Headset จาก PLEXTONE นะครับ G800 นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ตรงรายละเอียดวิดีโอ แล้วก็ตรงคอมเมนต์เลยนะครับ ก็คือ link ของ Shopee นะครับ ก็กดคลิกเข้าไปก็คือสั่งซื้อได้เลยนะครับผมก็มีขายอยู่ที่ Shopee นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดในนั้นละกันนะครับผม โอเค ถ้ามีอะไรมาจาก PLEXTONE สมมุติว่าเอ้ยช่วงนี้เราลดราคานะ Super Sale นะอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำวิดีโอบอกน้องๆด้วยละกันนะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้ว แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมูทดลองด้วยนะครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย さよなら สวัสดีครับ
Get up! Get up! Get up!